จากรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยขนาด6คูณ6ตารางหน่วย มี O ก็คือเป็นจุดศูนย์กลาง รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก EOF แล้วก็มี OE เท่ากับ 8 หน่วย OF เท่ากับ 6 หน่วย จงหาพื้นที่ของส่วนที่แรงเงา ดูใหม่นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะคะ ไซส์ ABCD ตัวเนี้ยมันคือด้านละ 6 หน่วย O ตัวนี้คือจุดกึ่งกลาง ทีนี้มันเป็นมีสามเหลี่ยมตัวนี้ออกมา ก็คือ EOF นะคะ ให้หาว่าถ้าสามเหลี่ยมตัว EOF เนี่ยมันสูง 8 กับฐานคือ 6 จงหาพื้นที่ในส่วนที่แรงเงาทำให้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการใช้รูปช่วยจะเห็นว่าเมื่อทำการแบ่งรูปออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ คือลากรูปเนี่ยเป็นส่วนๆ แต่ละส่วนก็คือกว้าง 3 3 3 พวกนี้นะคะ โดยอย่างแรกต่อมาเราลาก O กับ P เนี่ยออกมา ถูกไหม เมื่อเราลาก OP ออกมา มันจะตั้งฉากกับ AD ในขณะที่ตัว OQ เนี่ยก็ตั้งฉากกับ CD ตามจุดแต่ละจุดแบบนี้นะคะ โดยที่พอมันมีจุดตั้งฉากเนี่ยนะคะ มันจะมีมุมเกิดขึ้นเป็นมุม 1 กับมุม 3 ณ ตำแหน่งเมื่อสักครู่ โดยที่ต้องอย่าลืมว่าตัวตรงนี้คือมุมฉาก แล้วตำแหน่งนี้ก็เป็นมุมฉากด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมุม2เนี่ย มันจะเป็นมุมใดๆก็ตามที่พอเอาไปบวกกับมุม 1 หรือมุม 3 แล้วยังได้ค่าออกมาเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นมุม 1 ก็เลยได้ว่ามุม 1 เนี่ย มุมที่ 1 มีค่าเท่ากับมุมที่ 3 เลย เห็นไหมคะพอมุมมันเท่ากัน มุมตัวเนี้ยเท่ากัน มุมตัวนี้มันก็จะเท่ากันตามไปด้วย เพราะว่าณจุด P กับจุด Q เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราเรียกว่ามุมฉากนะคะที่เราได้อะไรอีก เราได้ว่าความสูงของส่วนนี้นะคะ ความสูงของส่วนนี้นะ มันก็คือ ความสูงของส่วนนี้คือ3นะคะความสูงของ ส่วนนี้ก็คือ3ด้วยเช่นเดียวกันก็จะเห็นว่ามันเป็นพูดง่ายๆคือมันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง นะคะ พอเราได้ตรงนี้ออกมาปุ๊บ จุดที่เราได้ ก็คือ พื้นที่ ของสี่เหลี่ยมณบริเวณนี้ เห็นไหมมันเป็นสี่เหลี่ยมแปลกๆนะคะก็คือ ลักษณะจริงๆเนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง ถ้าเอาสี่เหลี่ยมตัวนี้ บวกกับ ส่วนของสามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือสามเหลี่ยมกอนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะเขียน ลักษณะสามเหลี่ยมเอาไว้ด้วย ก็คือพื้นที่เขียนไว้หน่อยสี่เหลี่ยมคอนะคะบวกด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยมกอแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาบวกกับพื้นที่แรงเงามันก็จะได้เป็น สี่เหลี่ยมถูกไหมก็คือจะได้เป็นสามเหลี่ยมโทษที หรือเอาพื้นที่ตัวเนี้ยบวกกันมันก็จะต้องมีค่ากันเท่ากับ พื้นที่ของสามเหลี่ยมคอ บวกด้วยพื้นที่ของ สามเหลี่ยม ขอไข่ถูกไหมเพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายอย่างที่บอกไปแล้วพอมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายที่มีไซส์เท่ากันแบบเนี้ย เราก็เลยได้ว่าที่จริงแล้วถ้าเราต้องการหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเนี่ยให้เราเอาพื้นที่ทั้งหมด ของสี่เหลี่ยมของสามเหลี่ยมตัวนี้ ลบออกด้วยจริงๆมันต้องลบออกจากจุดนี้ถูกไหมคะแต่จุดเนี้ยมันดันเท่ากับ พื้นที่ตรงนี้พอดี ก็เลยได้ว่าพื้นที่แรงเงา นะคะมีค่าเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม EOF ลบด้วยพื้นที่ของสี่เหลี่ยม POQD นะคะ ไม่งงเนาะไม่ยากนะคะตรงนี้ พื้นที่ของ สามเหลี่ยมก็คือเศษ1/2คูณสูงก็คือ8คูณฐานคือ6ลบออกจากพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือด้านกว้างคูณยาวกว้างยาวก็คือด้านละ3เลย3คูณ3นั่นเอง ตัวนี้8 6 48หาร2ก็คือ24 24ลบกับ9นะคะก็จะได้ค่าเท่ากับ15ตารางหน่วยนั่นเองนะคะ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ